สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ผมกับการ รีวิวการส่งเกรดการ์ด รอบที่ 3 ครับกับ HGA ก็หลังจากที่เราส่งรอบที่ 1 และรอบที่ 2 ได้การ์ดกลับมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาส่งการ์ดรอบที่ 3 กัน มาดูกันว่าผมจะส่งอะไรบ้างในรอบนี้ มาดูเลยครับ ใบแรกเป็นตัว Rookie Metal ครับของเจมส์จัสตินเป็น RC ครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสครับ ผมได้เลาะไอตัวพลาสติก cover ข้างหน้าข้างหลังออกเรียบร้อยแล้ว ก็จะส่งไปเพื่อ เก็บรักษาตัวการ์ดไว้แล้วก็เวลาเก็บกลับมาก็จะสวยงามครับผม ใบที่ 2 กับใบที่ 3 เป็นตัวเดียวกันครับคือ Kaboom ครับของเจมี่วาร์ดี้ครับ ตัวนี้ผมส่งไป โดย เลือกเป็นตัว custom ครับ ซึ่งจะได้ตัวข้างบนเป็นตัวหนังสือ Kaboom ทั้ง 2 ใบ เหมือนกับไอตัวแคสเปอร์ชไมเคิลที่ผมส่งไปก่อนหน้านี้แล้ว ใบถัดมาครับ เป็นตัวนี้เป็น Kaboom ของเควินเดอร์บอยครับ เช่นกันครับ ก็เลือกเป็นตัว custom ซึ่งข้างบนเราก็จะเป็นตัว Kaboom เหมือนเดิมเพราะรอบนี้ผมส่งตัวที่เป็น Kaboom ไปทั้งหมด 3 ใบครับผม ใบถัดมาครับเป็นตัว Color Blast ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ครับของตัว อาโยเซ่เปเรสครับ ซึ่งผมดูแล้ว รุ่นใหม่เนี่ยคือสีตัว Color มันจะสวยแล้วก็ท่าทางนักเตะหน้าตาเนี่ยตัวนี้ใบนี้สวยมากเลยครับผมก็เลยส่งเกรดไป แต่ว่าผมไม่ได้เลือก custom แล้วนะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็น Natural เป็น Matte Card ครับผม ใบถัดมาครับเป็น Stainless ตัวนี้เป็น One of One ครับ เป็นใบแรกที่ผมเปิดได้เลยของ Kasper Schmeichel ครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำฟ้าเราก็เลือกเป็นตัว custom ไปก็จะน่าจะได้กลับมาเป็นตัว slab ข้างบนเป็นสีฟ้ากับสีดำถัดมาครับ เจ้าหนูมูเซล่าครับกำลังดัง อันนี้ก็เป็นตัวทับ 99 ครับ เป็นรุ่น museum ผมส่งตัวนี้ไปโดยเลือกเป็น Natural Matte Card ครับ ก็ซึ่งจะได้น่าจะได้เป็นตัวเนี่ยสี ออกน้ำตาลน้ำตาลเขาเรียกสีทองแดงครับ copper ก็จะ ส่งกลับไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เป็นทับ 99 ใบต่อมาครับเป็น Inception ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมเลยอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาใหม่ แล้วตัวนี้ผมหาได้เป็นตัว base ก็เลยส่งไปก่อนไม่เป็นไรสวยดี ผมก็เลือกเป็นตัว Natural Matte Card เช่นกันก็จะแดงดำขาวมาสักสีหนึ่งครับผม ใบถัดไปครับ ตัวนี้เป็นตัว Merlin Heritage 9 95 เป็นตัวย้อนยุคครับมูซิล่าก็เป็นรุ่นแรกๆที่ออกมาเหมือนกัน ตัวนี้เป็นทับ 99 โดยผมส่งไปเลือกเป็น Natural Matte Team ครับ เพราะตัวนี้ถ้าเป็น Matte Card เนี่ย คุณจะได้ตัวสีเขียวๆเนี่ยขึ้นมาซึ่งมันไม่สวยครับ ผมอยากให้ได้ Matte Team ซึ่งเป็นสีแดงสีของบาเยิร์นมิวนิกกับสีเทาหรืออะไรก็ได้ครับผม ถัดมาครับเจ้าหนู Foreign Verse ครับ ตอนนี้กำลังดังเลย ตอนนี้ผมก็มี RC ทั้งหมด 2 ใบ ซึ่ง RC ของเขาคือตัว Top Now ครับ ซึ่งตัวเนี้ยราคาพุ่งไปแล้ว ยิ่งตัว Top Communist Liga เนี่ยโหราคาพุ่งทะยานไปลายเซ็นนี่ขึ้นไปหลัก 30,000แล้วทับ99 นะ 30,000 ก็มาลองดูกัน ผมมี 2 ใบนี้ผมก็อ่ะลองส่งไปดูว่าจะเป็นยังไง ใบสุดท้ายครับเป็นตัว Stainless Star ครับอโยเซเปเรสเช่นกันตัวนี้ผมส่งไปโดย ก็เพื่อรักษาตัวการ์ดครับเป็นเลือกเป็น Natural Match Team เพื่อให้ได้สีของตัว ทีมเลสเตอร์เช่นกัน ก็นี่ก็คือการ์ดทั้งหมด 12 ใบครับ โดยรอบนี้ผมส่งทั้งหมด 12 ใบ จากแต่ก่อนเนี้ย HGA จะให้ส่งได้แค่ครั้งละ 9 ใบ แต่รอบใหม่เนี่ยรู้สึกจะได้ 20 กว่าใบแล้ว แต่ผมส่งแค่นี้ครับ ซึ่งเป็น PC ของผม ยังไงเพื่อนๆก็ลองดูครับ เป็นแนวทางในการส่งการ์ดเกรดกับทาง HGA แล้วก็มาดูกันเมื่อการ์ดกลับมาแล้ว เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็slab เป็นไงสวยไหม ก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครับ ฝากขอบคุณแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ